มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำอ่ำอำ อร่อยดี สวัสดีค่ะ เด็กๆกลับมาพบกับ Kru NAN อีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราก็ยังเรียนรู้ในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์อยู่ค่ะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมเช่นเคยนะคะ กิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารที่มีประโยชน์ และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ค่ะ และหลังจากนั้นเด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของอาหารนะคะ และกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้เราจะไปประดิษฐ์จานอาหารของหนูกันค่ะ และกิจกรรมเกมการศึกษาวันนี้คุณ Kru NAN ก็มีภาพมาให้เด็กๆสังเกต และเรียงลำดับภาพผ่านเกม เรียงลำดับขั้นตอนการทำอาหารค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว งั้นเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ คำคล้องจอง อาหารของเรา อาหารของเรา ต้องเอาใจใส่ กินผักผลไม้ กินไข่กินนม กินเนื้อกินปลา แทนยาขมขม กินข้าวกินขนม อบรมเรื่องกิน กินของดีดี ที่มีวิตามิน และมีโปรตีน เลือกกินเถิดเอย
ที่มีประโยชน์ได้แก่ เนื้อสัตว์ชนิดต่างๆ นม ไข่ ข้าว ผัก ผลไม้ ไขมันจากพืชและสัตว์ เป็นต้น เมื่อเด็กๆรับประทานอาหารเหล่านี้ในปริมาณที่เหมาะสมต่อร่างกาย ก็จะช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโต อาหารจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อ สมอง และอวัยวะต่างๆของร่างกายให้เจริญเติบโต ส่วนอาหารที่ไม่มีประโยชน์ได้แก่ ลูกอม ทอฟฟี่ ขนมขบเคี้ยว ขนมปังกรอบ น้ำอัดลม น้ำหวาน อาหารทอด เฟรนช์ฟราย แฮมเบอร์เกอร์ เป็นต้นค่ะ อาหารเหล่านี้มีคุณค่าทางโภชนาการน้อย หากรับประทานบ่อยครั้งอาจส่งผลต่อสุขภาพ และเป็นปัจจัยก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมา
อาหาร คือสิ่งที่รับประทานเข้าสู่ร่างกาย แล้วก่อให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกาย สารอาหารคือ สิ่งที่มีคุณค่าในอาหาร ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายคือ อาหารหลักห้าหมู่ เด็กๆมารู้จักประโยชน์ของอาหารหลักห้าหมู่กันเถอะค่ะ หนึ่ง ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต เด็กๆเห็นภาพไหมคะ เมื่อเด็กๆรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เห็นไหมคะ ร่างกายของเราก็จะแข็งแรง และเด็กๆก็จะเจริญเติบโตไปตามวัยค่ะ สอง ช่วยสร้างกล้ามเนื้อ สมอง กระดูก และผิวหนัง สาม ให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย ไม่ว่าจะเดิน วิ่ง ทำงาน หรือเราต้องใช้ความคิด แม้แต่เวลาหลับ อวัยวะบางอย่างก็ยังคงทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะ โดยไม่ได้หยุดเลย และยังต้องการพลังงานความร้อนช่วยให้อบอุ่นค่ะ ซ่อมแซมส่วนต่างๆที่สึกหรอของร่างกาย ส่วนต่างๆของร่างกายต้องทำงานอยู่เสมอนะคะ ทำให้เกิดการสึกหรอและเสื่อมสลายไป อาหารจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของอวัยวะต่างๆให้ทำงานได้ปกติ อาจมีการสร้างเนื้อหนังเพิ่มขึ้นมาบ้าง สร้างความต้านทานโรคให้แก่ร่างกาย เมื่อกินอาหารที่มีประโยชน์ สะอาด และเพียงพอกับความต้องการของร่างกาย จะทำให้ร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ จิตใจก็สดชื่นแจ่มใสด้วยนะคะ ย่อมมีความต้านทานโรคได้ดี หรือถ้าเจ็บป่วยก็มีอาการไม่รุนแรงมากนัก นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันโรคได้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่กันนะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ สร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ คุณ Kru NAN ก็จะพาเด็กๆมาประดิษฐ์จานอาหารของหนู อุปกรณ์ก็มีจานกระดาษ ภาพระบายสี กาว กรรไกร และสีไม้เอาไว้สำหรับระบายสีนะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้ว งั้นเราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ การประดิษฐ์จานอาหารของหนูนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ แล้วเราไปทำพร้อมกันค่ะ เริ่มระบายสีกันเลยนะคะ เด็กๆคะ เวลาเด็กๆระบายสี ให้เด็กๆระบายไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ถ้าเด็กๆระบายไปทางแนวนอน เด็กๆก็ระบายทั้งรูปภาพไปทางแนวนอนนะคะ แต่ถ้าเด็กๆระบายทางแนวตั้ง เด็กๆก็ระบายสีทางแนวตั้งทั้งรูปภาพเลยนะคะ จะทำให้ภาพที่เด็กๆระบายสีมีความสม่ำเสมอกันของสีที่เด็กๆระบาย แล้วทำให้ภาพที่เราระบายสีนะคะ ดูสวยค่ะ ระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาใช้กรรไกรตัดภาพกันค่ะ อ่า วิธีการใช้กรรไกรเด็กๆชูมาอย่างนี้นะคะ สองนิ้ว นิ้วโป้ง อ่า นิ้วชี้กับนิ้วกลาง จับด้านล่างรูตรงนี้ นิ้วโป้งจับตรงนี้นะคะ อ่า ทีนี้ เริ่มค่ะ อ่า คุณ Kru NAN จะตัดภาพ รูปส้มก่อน ให้เด็กๆตัดตามรอยนะคะ มือข้างหนึ่งจับกระดาษไว้ แล้วอีกข้างหนึ่งเราก็เอากรรไกรสอดเข้าไป แล้วเราก็เริ่มตัด อ่า ตัดตามรูปเลยนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนยังใช้กรรไกรไม่คล่องนะคะ สามารถให้ผู้ปกครอง พาทำได้นะคะ เด็กๆก็จะเป็นการฝึกการใช้กรรไกรทำให้เด็กๆเกิดสมาธินะคะ เด็กๆระมัดระวังด้วยนะคะในการใช้กรรไกรค่ะ เด็กๆก็ทากาวพอประมาณ ถ้าเด็กๆทาเยอะนะคะ กาวก็จะเยิ้มออกมา แล้วก็ทำให้กระดาษเปียกได้ด้วยค่ะ ถ้าเราทาเยอะนะคะ อ่า ทีนี้เมื่อได้แล้วเราก็นำไปติด เด็กๆอยากติดรอบตรงไหนก็ได้ค่ะ เด็กๆวางไปเลย อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะของคุณ Kru NAN เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผลงาน Kru NAN จะเป็นยังไง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมที่คุณ Kru NAN นำมาฝากเด็ก เมื่อเด็กๆรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้ว นอกจากนี้เด็กๆก็อย่าลืมดื่มน้ำเปล่า นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ และอย่าลืมออกกำลังกาย เพื่อจะทำให้ร่างกายของเด็กๆแข็งแรงค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ คุณ Kru NAN ก็ขอให้เด็กนักเรียนของคุณ Kru NAN ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ สวมแมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย